เดี๋ยวเข้ามาสัมภาษณ์กันได้เลยครับ ทำตัวสบายๆไม่ต้องเก่ง จบจากศรีปทุมนิเทศดีทีวีได้ข่าวว่าคุณเป็นรุ่นสุดท้ายนี่ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
พี่ดูจากเรซูเม่แล้ว ก็ งั้นๆอะ น้องตัดโปรแกรมอะไรได้บ้าง
Premiere Pro ครับ
ชำนาญไหม
ก็ในระดับหนึ่งครับ
น้องรู้ใช่ไหมว่าที่นี่เราอยู่กันเป็นครอบครัว
แบบ Fast and Furious เหรอครับ
บ้านสายทอง ไหนน้องลองบอกพี่หน่อยสิว่าทำไมบริษัทของพี่ต้องรับน้องเข้าทำงานด้วย
ก็บริษัทพี่ขาดคนด่วน
ไหวพริบดีไหวพริบดีสำหรับองค์กรอื่นคำถามเมื่อกี้คงเป็นคำถามสุดท้าย แต่ที่นี่ไม่ ให้น้องเลือกมาหนึ่งอย่างน้องชอบก้นหรือชอบนม
ผมว่าคำถามมันแปลกๆนะพี่
ตอบ
ทำไมดีห้องมันร้อนขึ้น
ตอบมา ตอบ
ว่าคุณเข้าใกล้ผมมากเกินไปไหม
ตอบมา
ก็มันไม่มีอยู่ในตัวเลือกนี่
ตอบผมชอบ
ผมโดนปัดตกแล้วเหรอ
ตรงกันข้ามเลย
ได้ไงอ่ะ
ขอต้อนรับสู่ชมรมคนชอบเจอกันวันจันทร์